6 โรคติดต่อที่น่าจับตามอง ภัยร้ายที่มาพร้อมฤดูหนาว โรคไข้หวัดใหญ่ มีไข้สูง อาการหนาวสั่น โรคปอดอักเสบ ไอ หายใจไม่สะดวก โรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 โรคไข้มาลาเรีย พาหะคือยุงก้นปล่อง โรคสครับไทฟัส หรือโรคไข้รากสาดใหญ่ ติดต่อมาสู่คนได้โดยถูกไรอ่อนที่มีเชื้อกัด และโรคสุดท้ายน้องใหม่ที่กำลังแพร่ระบาดในจีนตอนนี้ คือโรคโนโรไวรัส อาการคืออาเจียนท้องร่วงอย่างหนัก และล่าสุดยังไม่มีวัคซีนป้องกัน และนี่ก็คือโรคติดต่อที่ต้องระวังในช่วงฤดูหนาวนี้ เราขอแนะนำตัวช่วยที่เสริมความอุ่นใจ ด้วยประกันสุขภาพ เบี้ยเริ่มวันละ 20 บาท คุ้มครองสูงสุดถึง 400,000 บาท และที่สำคัญลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย หากสนใจไปซื้อได้ที่ www.tqm.co.th หรือโทร 1737